ก็3วันนะคะ 3 วันจะได้แบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้แนนเลี้ยงในน้ำเปล่านะคะ ยังไม่ได้เติมน้ำเลยนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากเลย ขึ้นเป็นแถวแล้วก็สม่ำเสมอต้นเขาจะสวยเรียงกันแบบนี้นะคะ ในตะกร้าขนาดใหญ่ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวนี้แนนจะให้เพื่อนๆดูนะคะว่าข้อแตกต่างนะคะ ที่แนนทำเปรียบเทียบกันสำหรับบางคนที่เคยถามแนนว่าจำเป็นไหมจะต้องทำเมล็ดผักให้งอกก่อนแล้วค่อยเอามาลงโฟมนะคะ อันนี้คือจะให้ดูปัญหานะคะว่าตรงนี้นะคะเป็นเมล็ดที่ยังไม่งอกนะคะ ยังไม่งอกแต่แช่น้ำแล้วเอามาใส่ไวน์นะคะ ช่วงนี้เห็นไหมคะว่าเขาจะขึ้นไม่สม่ำเสมอแล้วก็ไม่สวยเลยนะคะ แต่ส่วนฝั่งนี้นะคะ ด้านนี้ 4-5 แถวนี้นะคะ อันนี้คือเมล็ด